มากันถึงเรื่องราวของลิขสิทธิ์จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
อืม
ล่าสุดผู้ที่เจอก็คือพี่ฟอร์ด
ค่ะ
คุณคิดว่าการที่คุณเป็นนักร้องแล้วคุณร้องเพลงของตัวเองเนี่ยคุณมีสิทธิ์หรือเปล่า
คือตามธรรมดาแล้วก็เพลงของเราเราก็มีสิทธิ์ร้องสิ
คือคุณเป็นคือเป็นเป็นอัลบั้มของคุณ
อ้อ
แต่เนื้อเพลงกับทำนองเนี่ยมันไม่ใช่ลิขสิทธิ์ของคุณ
ใช่แต่กรณีนี้เนี่ยคือเขาบอกว่าพี่ฟอร์ดอะไปในฐานะพยาน
เออ เออ
ไม่ได้ฟ้องพี่ฟอร์ด
อ่ะเดี๋ยวลองฟังดูว่าตกลงเขาฟ้องใครครับ
อ่า ค่ะ
นะครับก็เคลียร์โต๊ะแถลงข่าวนะครับเล่าแบบเห็นหน้าเห็นตากันเป็นครั้งแรกเลยนะครับระหว่างพี่ฟอร์ดศพชัยนะครับอดีตนักร้องดังค่าย อาร์ เอส กับทัพนักข่าวนะครับที่เกาะติดคดีฟ้องร้องเรียกค่าลิขสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะฮะแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะเคยต่อสายสัมภาษณ์กับ True Insight ไปแล้วครั้งหนึ่งก็ตามบอกว่างงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับโดยเรื่องนี้นะครับเริ่มกันที่หนังสือเชิญจาก กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะครับ โซถูกถูกส่งไปยังมือของนักร้องชื่อดังก็คือพี่ฟอร์ดเนี่ยแหละนะฮะซึ่งในจดหมายได้ระบุว่าเรียกตัวฟอร์ดมาเป็นพยานในคดีที่บริษัท อาร์ เอส นะครับแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ว่าจ้างฟอร์ด ไปร้องเพลงหยุดตรงนี้ที่เธอซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เพลงของบริษัทนะครับในงานแต่งงานเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์ ซึ่ง อาร์ เอส เชื่อว่ามีการจ่ายค่าตอบแทนให้กับ ฟอร์ด ทำให้ อาร์ เอส ได้รับความเสียหายนะฮะจึงประสงค์ดำเนินคดีกับผู้ว่าจ้างที่ให้ฟอร์ดไปร้องเพลงในงานแต่งในครั้งนี้จนกว่าคดีจะถึงที่สุดครับ
ล่าสุดเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ ฟอร์ด ศพชัยเดินทางไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจด้วยสีหน้าสดใส ใช้เวลาในการคุยเบื้องต้นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่กี่นาที ก่อนออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวครั้งแรกว่า วันนี้มาให้ปากคำในฐานะพยาน เพื่อสอบสวนและให้ข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจในกรณีที่ถูกกล่าวหาหลังจากนั้น ฟอร์ดก็เข้าไปให้ปากคำอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ซึ่งกินเวลานานถึง สอง ชั่วโมง ท่ามกลางการรอคอยของทัพนักข่าว ก่อนออกมาชี้แจงข้อสรุปของเรื่องนี้ในเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ
ดูเอาคำสั่งสิบสองให้สื่อเลย มาให้ให้ปากคำนะครับให้ให้การในเรื่องของที่เขาเชิญเรามาเป็นพยาน ไม่ใช่เป็นการหมายเรียก แต่อย่างใดนะครับครับผมก็ชี้แจงในเรื่องเกี่ยวกับว่าการที่เราไป ร่วมงานจริงเกิดขึ้นจริง แล้วก็มาเป็นงานแต่งงานที่ไม่ได้มีการขายบัตร ไม่ได้มีการทำเพื่อการพาณิชย์แต่อย่างใด แล้วเราก็ไม่ได้มีค่าจ้างแต่อย่างใด ไม่ได้มีค่าตอบแทน ไม่มีแม้แต่พวงมาลัยหรือทิป ไม่ไม่ได้ทานข้าวด้วยซ้ำผมก็เข้าใจดีว่าเขาเป็นคนถือสิทธิ์ แต่เราก็เป็นเป็นเจ้าของเสียง original ตั้งแต่แรกมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในการอะลุ่มอล่วยตรงนี้มันมีอยู่ในกฎหมายอยู่แล้ว เขาไม่ได้ฟ้องผมอันดับอันดับแรก คือถ้าเกิดผมทำละเมิดจริงๆเนี่ยเขาคงฟ้องผมตรงไปแล้ว แต่อันนี้เขาไม่ได้ฟ้องผม คือเขาแค่เป็นการเชื่อมกับเจ้าของงาน ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องของเราจริงๆก็ก็เขาเอาเรามาแค่เป็นพยานนะตรงนี้ ก็ยอมรับว่าเครียดตรงที่เราเราต้องตอบคำถามเรื่องนี้เอ่อเยอะเยอะเยอะพอสมควร
อ่ะนะครับและพิเศษกว่าใครนะครับ True Inside ของเราก็เลยได้คำสัมภาษณ์นะครับจากคุณสุภชัยนะฮะนิลวรรณนะครับรองกรรมการผู้อำนวยการอาวุโส กลุ่มธุรกิจค่ายเพลงของ อาร์ เอส นะครับหรือว่าพี่เนนนั่นเอง ที่ถูกเข้าใจว่าเป็นผู้ยื่นฟ้องฟอร์ดก็เปิดใจว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจผิด
สวัสดีทุกคนนะครับ ก็เป็นงานประจำปีของอาสยามไปแล้วนะครับสำหรับงานวันเกิดของบ่าววี คือจริงๆ แล้วประเด็นนี้นะครับเป็นเรื่องของการการเข้าใจผิด จริงๆแล้วเนี่ยทางบริษัทไม่ได้มีประเด็นใดๆทั้งสิ้นกับนักร้องกับฟอร์ดเลยนะครับเรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับปกติมันเรื่องปกติที่ทางบริษัทจะเก็บจะจัดเก็บกับสถานประกอบการ ซึ่งซึ่งเป็นสถานประกอบการที่ต้องใช้เพลงอยู่แล้วนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นคาราโอเกะนะฮะร้านอาหารทั่วไปนะฮะซึ่งค่าลิขสิทธิ์ในการจ่ายนะครับไม่ได้แพงนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยนะครับแค่ประมาณหมื่นบาท ประเด็นนี้คือคุณฟอร์ดไปร้องเนี่ยฮะสถานที่นี้เรามีการ เรียกเก็บไปแล้ว สองสาม ครั้ง แล้วแจ้งเตือนไปแล้วหลายครั้งแต่ฮะแต่ว่าเขายังไม่ได้จ่ายมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อ่ะพูดง่ายๆเขาก็ต้องหาพยานหลักฐานนะครับเขาก็เลยทำหนังสือมาถึงคุณฟอร์ดให้ไปให้ปากคำหน่อย ในฐานะพยาน นะจริงๆแล้วเนี่ย เราก็เคลียร์อยู่ตลอดเวลาว่า เราไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับนักร้องเลยนะครับไม่เคยจับนักร้องเลย
ตอนนี้เราเองมีการได้คุยกับทางพี่ฟอร์ดแล้ว
ทางทีมงานก็ได้โทรไปคุยนะครับเข้าใจดีครับคุณฟอร์ดเข้าใจ
อืมก็สรุปนะคะ ฟ้องการจัดงานและสถานที่เจ้าของสถานที่ไม่ได้ฟ้องพี่ฟอร์ด
เออ อ้าว มันก็ฟังแล้วมันก็ดูไม่แฟร์นะ
อ้อ ไม่แฟร์ยังไงอะ
เอาก็ ก็เอาถ้าเรามองกันตรงๆอะก็พี่ฟอร์ดเป็นคนร้องนี่ผมไม่ได้บอกว่าพี่ฟอร์ดต้องจ่ายนะแต่พี่ฟอร์ดเป็นคนร้อง
ก็นี่ไงเขาไม่ได้เขาไม่ได้ฟ้องพี่ฟอร์ด
แต่เขาไปฟ้องไอ้ไอ้
ใช่ เพราะฉะนั้นตัดไปว่าพี่ฟอร์ดต้องจ่ายหรือไม่ต้องจ่าย แต่คนที่ต้องจ่ายคือเจ้าของงานหรือเจ้าของสถานที่ซึ่งเขาก็บอกว่าปีละหมื่นบาทเอง
โอ้ โอ้
คุณจะร้องกี่ครั้งก็ร้องไปเถอะ
ไม่แต่ตอนนี้มันเป็นการฟ้องร้องกันไปแล้วไงไอตอนนั้นผมก็เจอเนี่ยเอาพูดจริงๆว่าหมื่นบาทเหมือนกัน
ก็ใช่ไง เออ ก็นี่ไง